สวัสดีครับทุกท่านครับ Merry Christmas วันนี้ 25 ธันวาคม ก็แน่นอนอย่างที่บอกไปเมื่อวาน เรื่องของงานข่าวเนี่ยก็จะค่อนข้างจะเบา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสกู๊ปเป็นรายงานพิเศษซึ่งทำล่วงหน้าไว้แล้ว แล้วก็มาออนไลน์กัน หรือว่าหนังสือพิมพ์ก็ได้ตีพิมพ์ข่าวเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ คือทำล่วงหน้าไว้ และนี่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติครับของที่อังกฤษและก็ที่ยุโรปนะครับ ที่ยุโรปเนี่ยฟุตบอลไม่มีแข่งพักยาวจนถึงหลังปีใหม่ แต่ว่าฟุตบอลอังกฤษมีแข่ง 26 ธันวาคมนะครับ มีคนสงสัยว่า 25 ธันวาคมเนี่ยเขาซ้อมกันไหม ซ้อมครับ นักฟุตบอลซ้อมไม่มีหยุดนะครับ แต่ว่าการซ้อมพวกเขาเนี่ยก็เป็นไปในลักษณะชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนก็บ่ายๆก็กลับบ้าน แต่ซ้อมแน่นอนนะครับ นี่ยืนยันได้นะครับส่วนประเด็นที่เราจะพูดวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรูเบน อโมริมกับงานที่ค่อนข้างจะต้องใช้คำว่าหนักพอสมควรในการที่จะเข็นทีมให้ขึ้นมาพ้นจากครึ่งล่างนะครับ มาเป็นเลขตัวเดียวนะครับ มีปัจจัยที่มันส่งผลกระทบ สื่อหลายสื่อเนี่ยก็ได้รวบรวมปัจจัยที่อโมริมจะต้องแก้ไขนะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมก็อ่านหลายฉบับแล้ว ผมก็คิดว่าเอามาสังเคราะห์แล้วก็มาเล่ามาวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมได้ฟังในคลิปนี้กัน หนทางแก้ไขปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในระยะสั้นในฤดูกาลนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปว่าเรื่อง long term ระยะยาวสำหรับคลิปนี้นะครับ สนับสนุนโดย Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปีมอบส่วนลดสูงสุด 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free โปรแกรมที่ช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษแล้ววันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สื่อหลากหลายสื่อครับนำบทสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่า acting ที่เป็นโค้ชเนี่ยสองประเด็นหลักๆนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของความตกต่ำของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเขาก็ยอมรับว่านี่น่าจะเป็นจุดที่ย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จริงนะครับ เพราะว่าถ้านับในประวัติศาสตร์เลยหรือไม่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นก็แล้วกันนะครับนับว่าสถิติที่เขาบอกว่าแมนยูเนี่ยไม่เคยอยู่ต่ำกว่าอันดับ 10 ในวันคริสต์มาสแต่นี่คือครั้งแรกในยุคพรีเมียร์ลีกนะครับโค้ชหลายคนที่ทำทีมมาก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าโชคร้ายไปนะครับอโมริม แล้วก็ถ้าย้อนหลังไปครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นก็คือซีซั่น 18 8990 เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันทำตอนนั้นยังไม่เป็นเซอร์นะครับฤดูกาลนั้นเป็นฤดูกาลที่ก็เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนี่เกือบจะโดนไล่ออกเหมือนกัน แฟนบอลก็ไม่เอานะครับแฟนบอลแมนยูก็ ตะโกนขับไล่กันนะครับแต่สุดท้ายก็ได้แชมป์ FA ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือวันคริสต์มาสก็อยู่อันดับ 13 เหมือนกันนะครับเนี่ยเหมือนปีนี้เลย เพราะนั้นก็เขาก็เลยอโมริมก็มองว่านี่คือจุดที่ตกต่ำอีกหนึ่งประเด็นเรื่องของมาคัสแรดฟอร์ดอันนี้ต้องพูดเพราะว่าเขากล้าที่จะบอกกับสื่อเลยบอกว่ามันเป็นปัญหาของสื่อ ทุกคนเนี่ยในสนามซ้อมแคริงตันเนี่ยรู้อยู่เพราะเขาบอกว่าเขาพูดกับนักเตะตอนนี้รายตัว ถึงเป้าหมายถึงงานถึงไอเดียนะครับและทุกคนรับรู้ด้วยแนวทางเดียวกันที่ออกจากปากเขานะครับเพราะนั้นทุกคนรู้หมดว่าเขาจะทำอะไรอย่างไรนะส่วนเรื่องอื่นๆนอกเหนือจากนั้นเขาบอกเรื่องของสื่อหรือเรื่องของกระทั่งแรดฟอร์ดไปสัมภาษณ์สื่อเนี่ยเขา control ไม่ได้ สิ่งที่เขาทำได้คือเขาทำงานที่สนามซ้อม บอกแนวทางทุกอย่าง 1 2 3 4 นั่นคือสิ่งที่ทุกคนต้องทำตามแรดฟอร์ดก็ต้องเหมือนคนอื่นเขาพูดแบบนี้มันหมายความว่าอย่างไงมันหมายความว่าแรดฟอร์ดทำอะไรไม่เหมือนคนอื่นเหรอใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาบอกเขาไม่สนใจเรื่องที่ทุกคนมองว่านี่คือปัญหาเป็นระเบิดเวลา เพราะว่าแรดฟอร์ดไม่ได้เล่นมา3แมตช์แล้วนะครับแต่เขาบอกว่าเขาก็ยังทำงานเขาต้องการแก้ปัญหา และก็ยอมรับว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ค่อนข้างยากก็จริงนะครับเพราะนั้นเรามาดูกันว่าสิ่งที่เขาต้องแก้ไขโดยด่วนนะครับผมวิเคราะห์สรุปมานะครับข้อแรกเลยคุณผู้ชมผลการแข่งขันอันนี้ชัด results เนี่ยครับผลการแข่งขันต้องได้นะครับต้องได้จะจัดสูตร 3 4 3 อะไรของเขา 3 4 2 1 อย่างไรก็แล้วแต่นะครับมันต้องได้ผลการแข่งขันนะผมมันได้ผลการแข่งขันเนี่ยความมั่นใจจะมาอันนี้หมายถึงว่าในเชิงจิตวิทยาเพราะนั้นระบบหลัง3ของเขาเนี่ยก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อยู่อ่ะก็เป็นสไตล์โค้ชอันนี้ว่าไม่ได้ในเมื่อแมนยูเลือกโค้ชที่เล่นแบบนี้ก็ต้องยอมรับก็ให้เขาไปเล่นหลัง4คงไม่ได้คุณผู้ชมลองเปรียบเทียบเลเวอร์คูเซ่นกับชาบิลอนโซนะครับชาบิลอนโซไม่มีประสบการณ์ในการคุมทีมสโมสรใหญ่เลยคุมเยาวชนเรอัลมาดริดคุมทีมสำรองของเรอัลโซเซดัดขณะที่รูเบน อโมริมเนี่ยคุมทีมใหญ่อย่างสปอร์ติ้งแล้วเป็นแชมป์ลีกสูงสุด2ครั้งใช่ไหมสุดยอดมากนั่นคือประสบการณ์ที่เขามีมากกว่าชาบิลอนโซแต่ทำไมชาบิลอนโซพอทำเลเวอร์เซนปีแรกนะครับพาทีมจากกลุ่มท้ายตารางจากโซนตกชั้นจบไปที่7ปีที่2แชมป์เลยได้ด้วยการใช้เล่นระบบหลัง3เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราก็ต้องรอดูว่ารูเบน อโมริมจะแก้ไขเรื่องผลการแข่งขันได้แบบไหนอันนี้ถ้าหลายคนจะเถียงเรื่องว่าหลัง3ดีไม่ดีนะผมว่ามันขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะมันขึ้นอยู่กับทีมขึ้นอยู่กับนักเตะว่าจะ get idea เพราะอย่างน้อยๆอลอนโซก็ใช้เวลาครึ่งฤดูกาลนะครับครึ่งฤดูกาลตอนเนี้ยถามว่าอโมริมเนี่ยเล่นไป คุมทีม รับตำแหน่งเนี่ย11 พฤศจิกายนแต่ว่าคุมนัดแรกก็24นะมันช่วงนั้นเป็นฟีฟ่าเดย์ นะจากการเสมออิปสวิชทาวน์ชนะในยูโรปาลีกนะครับแล้วก็มาชนะเอเวอร์ตัน ผลงานในพรีเมียร์ลีกที่ดีที่สุดก็คือชนะเอเวอร์ตันแล้วก็ชนะแมนซิตี้นะครับไม่ว่าจะเห็นไหมครับเล่นกับแมนซิตี้ มายิงประตูได้2นาทีสุดท้าย2ลูกชนะนี่ไงนี่คือ result นี่คือผลการแข่งขัน เล่นแล้วก็ต้อง ได้ผล การแข่งขันที่ต้องการก็คือชนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ผลการแข่งขันมันไม่ มานะครับ ขณะที่ เขาเองก็ยังทำให้มันมาไม่ได้ อันนี้ต้องแก้เลยนะเรื่องผลเนี่ยเป็นเหตุผลกว้างๆนะครับ เรื่องที่2เนี่ย ต้องแก้ปัญหามาคัสแรชฟอร์ดมันเหมือนกับ เขาสร้างปัญหาเพิ่มเอางี้ดีกว่า คือเขาจะมีความดุความเฮี้ยบอะไรก็แล้วแต่มีวินัยจัดแต่ตอนนี้มันเหมือนมันเป็นปัญหา โอเคแหละมาคัสแรชฟอร์ดอาจจะเคยถูกวิจารณ์ว่าแตะต้องไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นยุคของมูรินโญ่เองก็ตามหรือว่าเทนฮาก หรือก็ราฟลังนิกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่สิ่งที่เรามองตรงนี้คือว่าในเมื่ออโมริมเลือกที่จะปฏิเสธ แรชฟอร์ดจะด้วยเหตุผล เรื่องซ้อมไม่ดีหรือเล่นอะไรเล่นไม่ดีอะไรก็แล้วแต่ แล้วไม่ใช้งานเลย3นัดติดอันนี้มันเป็นปัญหาแหละ มันเป็นระเบิดเวลา จะแก้ไงแล้วถ้ามันยังไม่ได้เล่นนัดที่4ต่อไปมันก็จะเป็นคำถามที่นักข่าวก็จะถามอยู่นั่นแหละตกลงคุณเชาไหกับแรชฟอร์ด มันกลายว่า ผมมองว่าต้องแก้ปัญหาเรื่องแรชฟอร์ดให้ได้ อย่างน้อยๆตอนนี้ก็ต้องเอาเขากลับมาเล่น นะครับเพราะเขาไม่ได้เจ็บอะไร ผมว่าต้องเอากลับมาเล่นให้เป็นตัวสำรองก็ให้เป็นแล้วก็ให้พิสูจน์ในสนาม ถ้าเล่นดีเปลี่ยนลงไปเล่นดีนัดหน้าเป็นตัวจริงอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าตัดไปเลย มันคือการเพิ่มปัญหาผมว่า เขาถ้าเขาไม่มีอยู่ในทีมไม่มีชื่ออยู่ในทีมเนี่ยคือมันเพิ่มปัญหาเพราะนั้นแรชฟอร์ดต้องแก้ด้วยอันนี้อาจจะเป็นปัญหาที่ปัจจัยที่ อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบมากแต่มันเป็นเชิงจิตวิทยาว่าคุณไปเพิ่มปัญหากับทีมแค่ทีมเล่น ด้วยระบบหลังสามเล่นดีบ้างไม่ดีบ้างกองหลังเสียประตูอยู่นั่นแหละ แล้วมันก็เป็นปัญหาอยู่แล้วเอางี้ดีกว่าปัญหาเรื่องฟุตบอลในสนามมันก็มีอยู่แล้วคุณดันมาเพิ่มปัญหานอกสนามนี้ผมคิดว่าผมไม่เห็นด้วยนะกับอโมริม ต้องแก้ปัญหาเรื่องแรชฟอร์ดให้ได้นะครับ แน่นอน จากผลการแข่งขันจากเรื่องแรชฟอร์ดนั่นเป็นเรื่องที่ย่ำแย่นะครับในเรื่องของการจัดการทีมเรื่องของปัญหาเนี่ย มันก็นำมาซึ่งความรู้สึก หดหู่ใจของแฟนบอลนะครับ แฟนบอลก็รู้สึกแย่เฮ้ยตกลงไหวไหมรูเบนอโมริมเฮ้ยหลังสาม สลับเซนเตอร์โอเคมาไทเดอริกเจ็บก็ต้องปรับ แต่ว่าเดี๋ยวให้คนนี้เล่นวิงแบ็กเดี๋ยวคนนี้เล่นเซนเตอร์เดี๋ยววิงแบ็กสลับกันไม่มี ตัวผู้เล่นที่แน่นอนอันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยพูดกันประเด็นนี้แต่หมายถึงว่า พอมันไม่มาไม่ตอบโจทย์เนี่ยแฟนบอลก็เซ็ง ก็ท้อแท้ ก็รู้สึกเฮ้ยมันเคยมีความหวังมันจะดีนะ ตรงนี้มันก็ส่งผลกระทบด้วยในส่วนหนึ่ง เอาละมาเรื่องฟุตบอลนะครับผมมองตรงนี้นะ ก็เคยพูดในรายการ 3C ขยี้บอลไปด้วยนะครับแต่ก็มาขยายความนี้ว่า ฟุตบอลเนี่ยถ้าคุณมีระบบที่แน่นอนแล้วที่คุณอยากจะเล่น คุณมีตัวผู้เล่นเนี่ย20 คนคุณอาจจะทดลองใช้มา 4-5 นัด 6 นัดอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณ ก็น่าจะประเมินได้แล้วว่าโครงสร้างหลักๆณเวลานี้เนี่ย11 คนแรกเนี่ย ในระบบ 3-4-2-1 เนี่ย คุณจะเลือกใคร เป็นแกนผมมองว่าอย่างน้อยตอนนี้เขาต้องมีแล้ว8-9 คนนะ ล็อกไว้เลย3เซนเตอร์เนี่ยเหมือนจะได้แล้วมาไทเดลิก ลิซานโดมาติเนส เพิ่งจะมาใช้แม็กควาย เป็นตัวกลางก่อนหน้านี้ก็ใช้มาซาลาอุยซึ่งผมมองว่า มาซาลาอุยเนี่ย ผมว่าเล่นวิงแบ็กดีกว่านะครับเล่นวิงแบ็กดีกว่าทางขวา เขาเป็นนักเตะที่มีเทคนิค เติมเกมรุกดีนะครับเพราะตอนเล่นกับอาแจ็กซ์เนี่ยเขาโดดเด่นมากในเรื่องการเติมเกมรุกนะครับแล้วก็เล่นเนี่ยเขาเล่น back four แต่นี่ปรับเป็นวิงแบ็ก วิงแบ็กคุณมีเซนเตอร์ช่วยคุณมีมิดฟิลด์ตัวรับช่วยคราวนี้3คนเนี่ย ผมมองแบบนี้นะผมว่ามาร์ติเนสแม็กควาย มาไทเดลิกก็ได้ขยับออกมาอยู่ด้านข้างให้แม็กควายนี่เล่นตรงกลาง เอาประสบการณ์แม็กควายเป็นนายใหญ่ในเกมรับก่อนนะครับเพราะว่าสามารถจะพูด ถ้ามาไทเดลิกเป็นนายใหญ่แดนกลางครับพูดน้อย นะครับพูดน้อยแต่แม็กควายเนี่ยสามารถจะ control เกมได้ต้องมีนายใหญ่ วิงแบ็กซ้าย ต้องเลือกคุณจะมาเอาดาโลไปอยู่ทางขวาแล้วเอา มาลาเซียเอาเสร็จแล้วไม่ใช้ก็เปลี่ยนอะไรเงี้ยก็ต้องล็อกไปเลยจะเอาใครเล่นจะดาโลก็ดาโลไปเลย เนี่ยเอาเป็นแกนก่อนนะครับแล้วก็ มิดฟิลด์คู่กลางจิ้มเลยจะเอาอูกาเต้กับคอบบี้เมนูก็ต้องเอาคู่นี้ นะครับไม่ใช่สลับไปสลับมาสลับไปสลับมาต้องยอมรับว่ากาเซมิโร่กับคริสเตียน อีริกเซนเนี่ย เป็นอดีตไปแล้วคุณต้องการอนาคตคุณต้องอยู่กับปัจจุบันและอนาคตเพราะนั้นนักเตะที่เป็นอดีตไปแล้วเนี่ยก็ต้องเป็น backup ทีม นะครับ แล้วสองคนนี้จะให้เขาเล่นยาวๆเกินชั่วโมงก็เป็นไปได้ยากพูดตรงๆเพราะนั้นก็ต้องเป็น backup เพราะนั้นถ้าคุณจะใช้คุณจะสร้างก็ต้องเอาเลย อย่างน้อยก็ต้องมีอูกาเต้คอบบี้เมนู สองคนอากาเซมิโร่ให้3เลยสลับกันแต่ไม่ได้หมายความว่า ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวเอาบูโน่ลงมาเล่น เป็นเบอร์6คู่อะไรเงี้ย เพราะนั้นเนี่ยผมว่าปักไปเลย แล้วเบอร์10คู่คุณไม่มีปีกเนี่ยคุณก็เอาเลยคุณเอาบูโน่อ่ะบูโน่นี่เก่งเรื่องเกมรุกอีกคนคุณมองอามัดดิยาโลก็ให้เขาเล่นไปเลยคู่นี้ข้างหน้าคุณจะฮอยลุนก็ฮอยลุนเพราะฮอยลุนมีผลงานที่โดดเด่น คุณเนี่ยผมว่าอันนี้ที่ผมพูดมานี่ก็ได้เกือบครบแล้ว11คนนะประตูโอนาน่ามันจำเป็นต้องใช้อยู่เพราะนั้นเนี่ยผมมองว่าเอาโครงสร้างของทีมนะ11คนแรกเนี่ย9หรือ10คนคุณต้องได้แล้ว แล้วก็ใช้ชุดนี้เล่น นะครับ เพราะมันจะได้มีความต่อเนื่องตอนนี้มันทดลองไม่ได้แล้วไงแล้วคุณเห็นไหมว่าผลมันไม่มานะครับผลมันไม่มาตามที่คุณต้องการอ้าว ชนะ เอเวอร์ตันสวยงามมาก ชนะแมนซิตี้นี่เป็นจังหวะท้ายเกมแต่ก็ถือว่าได้ผลการแข่งขันถูกไหมฮะ คุณแพ้เพิ่งแพ้บอลหมัด แพ้ฟอเรสต์คาบ้านอะไรแบบเนี้ย นะครับแล้วคุณก็สลับนักเตะใน หลายๆเกมเนี่ยเป็น อย่างที่เห็นล่าสุดเอามาซาอุยเล่นเซนเตอร์เสร็จแล้วเอามาเล่นวิงแบ็กเอาเปลี่ยนโยโรลงมาพักครึ่งแล้วเอา ไอ้ มาลาเซียออกเอาดาโลโยกกลับไป ก็งงอยู่ว่ามันก็สลับกัน มันก็เลยทำให้ทุกคนก็จะมองเฮ้ยคุณไม่มีทีมที่แน่นอนนี่เพราะนั้นระบบคุณมีแล้วคุณก็ต้องมีทีมที่เล่นในระบบนี้ได้ผมมองแบบนี้นะผมว่า มันจะดูดีกว่า ส่วนพอเล่นไปเนี่ย คุณก็สามารถจะค่อยเปลี่ยนไล่เปลี่ยนเอา นะครับ ไล่เปลี่ยนเอา คุณดู เราก็ไม่อยากไปเปรียบเทียบว่าอาร์เนอ สล็อตตอนแรกๆก็จะใช้ชุดประจำก่อนนะแล้วค่อยๆ 4-5 นัดค่อยๆทยอยเปลี่ยนโอเคนั้นพื้นฐานเขาดีอยู่แล้วไม่ว่ากันนะผลเรื่องหมายความว่าฟุตบอลมันต้องเป็นแบบนี้อ่ะต่อมานะครับปัญหาเร่งด่วนอีกปัญหาหนึ่งต้อง เป็นรายละเอียดที่ต้องทำนะครับต้องทำให้ได้เลยก็คือ การป้องกัน เกมรับการป้องกันทุกรูปแบบ การป้องกันลูกครอสด้านข้าง การป้องกันลูกตั้งเตะลูก set piece ลูกเตะมุมซึ่งเป็นปัญหาอยู่ณตอนนี้คุมไป3ถ้วยตกรอบคาราบาวไปแล้ว เสียประตู clean sheet แค่นัดเดียว นัดที่ชนะเอเวอร์ตัน นอกนั้นเสียประตูทุกนัด17ลูกยิงได้17เสีย17ก็ถามว่ายิงได้เยอะกว่ายุคเอริกเทนฮากไหมใช่ ไม่ว่าจะได้มาจากความผิดพลาดคู่แข่งหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันก็ยิงประตูได้มันก็พอจะเห็นหน้าเห็นหลังเรื่อง การโจมตีการยิงแต่เกมรับเนี่ยไม่ได้เลย คุณต้องแก้ไขได้โดยด่วนนะครับต้องทำให้ได้ต้องกลับมา clean sheet สร้างความมั่นใจอันนี้มาไทยเดลิกไม่สบายเนี่ยโอเคอาจจะต้องปรับเรื่องเซนเตอร์ผมมองแบบนี้คุณต้องแก้ไขเรื่องเกมรับการป้องกันลูก set piece การป้องกันลูก cross นะครับ ลูกง่ายๆลูก cut back ลูกพื้นฐานอย่างลูกที่โดนบอลหมัดยิง นะมันก็น่าเสียดายลูกคนยืนเต็มไปหมดนะนี่คือสิ่งที่ต้องป้องกันให้ได้นะครับส่วนเรื่องต่อมาคือการยิงประตูผมว่า17ลูกได้กับ17ลูกเสียเนี่ย17ลูกเสียดูมันดูแย่ไปหน่อยมันเสียเยอะอันนี้เขาเห็นได้ชัด ตอนนี้การโจมตีเนี่ย พอเมื่อคุณกำหนดตัวผู้เล่นได้เนี่ยฟุตบอลระบบเนี้ยมันเป็นระบบที่วิงแบ็กต้องเหมือนปีก นะครับวิงแบ็กจะเดินงานขึ้นไปข้างบนใช่ไหมเพราะฉะนั้น3เซนเตอร์เนี่ยเซนเตอร์ฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฝั่งขวาก็จะเป็นตัว cover แล้วก็มิดฟิลด์ ใช่ไหมมิดฟิลด์ก็มี2คนนะตัวรับ ต่างคนต่างช่วยกัน cover อะไรแบบเนี้ยเวลาเล่นเกมรุก ถ้าวิงแบ็กดันขึ้นไป ผมมองว่าตรงนี้ มันเป็นสิ่งที่อโมริมต้องโจมตีด้วยวิงแบ็กให้ได้แล้วหน้าลายมีทั้งบูโน่ทั้งอามัด ต้องร่วมเล่นให้ได้คุณมีฮอยลุนค้ำอยู่เพราะฉะนั้นคุณจะเล่นบอลด้านข้าง ไปให้ได้ฟุตบอลมันก็มีอยู่ไม่กี่แบบ ความหลากหลายก็คือคุณโจมตีด้านข้างได้คุณโจมตีหน้าลายได้ใช่ไหม คุณมี individual เลี้ยงได้อะไรเงี้ยก็แล้วแต่คือทำให้มันได้เพราะนั้นเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ก็ต้องปรับนอกเหนือไปจากเกมรับซึ่งเป็นปัญหาเร่งด่วน การยิงประตูนะครับการโจมตี โจมตีก็ให้มันต้องให้มันดูแล้วกดดันคู่แข่งด้วยจะแบบ เล่นบอล หน้าลายเล่นบอลหลังลาย เล่นบอลหลังลายเห็นไหมที่อามัดดิอาโลได้บอลจากมาร์ติเนสเนี่ยหลังบอลหลังลายหน้าลายเล่นด้านข้าง set piece อะไรอย่างเงี้ยต้องทำให้มันได้นะครับผมเชื่อว่าถ้ากำหนด โครงสร้างของทีม11คนแรกได้สัก9หรือ10คนเนี่ยผมว่ามีโอกาสนะมีโอกาสให้เขาได้คุ้นเคยกัน บ่อยๆและต่อเนื่องส่วนปัญหาอื่นเรื่องการตลาดนักเตะเนี่ยผมว่า ไปข้างหน้าเดี๋ยวค่อยพูดไม่มีประโยชน์ตอนนี้เพราะตอนนี้มันยังหน้าหนาวก็ไม่รู้จะซื้อหรือเปล่าเพราะคุณต้องใช้นักเตะ20กว่าคนที่มีอยู่ตอนนี้ผมว่านี่คือสิ่งที่อโมริมต้องทำให้ได้ นะครับเอาอยู่กับปัจจุบันนะ แล้วมองไปที่อนาคตในการสร้างทีมตรงนี้เพราะนักเตะหลายคนก็ยังอายุน้อยอยู่นะครับอาจจะมีอายุมาก อย่างบูโน่เนี่ยก็28กว่าใช่ไหม28แต่ฮอยลุนพวกบูกาเต้พวกเขาบีเมนูก็ยังอายุน้อยมาสลุยก็ยังอายุ ไม่เยอะคุณมีไฮแม็กควายเป็นตัวเก่าคุมมาร์ติเนสก็ยัง26 27ใช่ไหมประมาณนี้มันก็ยังถือว่าผมว่าก็เป็นทีมที่พอจะปั้นได้อยู่นะเพียงแต่ว่าอโมริมเปลี่ยนทีมบ่อยเกินไป มันก็เลยแกว่งนะผมคิดว่าแบบนี้ นะแล้วก็เรื่องของเกมรับต้องเร่งด่วนเลยทำไม่ได้ นะครับเกมรุกผมว่าพอมีแววอยู่บ้างนะแต่ไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้นอันนี้ก็ต้องปรับแต่ถ้ารับพื้นฐานแน่นหนาเนี่ย เฮ้ยเจาะแมนยูยากว่ะ เตะมุมฟรีคิกอะไรมันก็ป้องกันได้หมดเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำให้คู่แข่งเนี่ยมันจะเจอภาวะกดดัน แล้วมันจะสร้างความมั่นใจให้กับแมนยูด้วยทั้งทีมด้วยไม่ใช่แค่ทีมรับนะแล้วก็เตือนด้วยโอนาน่าเนี่ยอย่าทำเป็นเล่นนะครับจังหวะบิวอัพ อะไรต่างๆเนี่ยผมว่า ปีหน้าซัมเมอร์หน้าเปลี่ยนประตูได้ก็ต้องเปลี่ยนนะเอาคนที่ชัวร์กว่าผมว่ามีคนที่ชัวร์กว่าโอนาน่า ผมว่าไม่ชัวร์ ยังมีความผิดพลาดอยู่นะครับจังหวะทรงจังหวะเซฟอ่ะก็พอได้แหละแต่ว่าโดยภาพรวมแล้ว ผมหักลบกบหนี้แล้ว 50-50 นะไม่ได้ดีเหมือนอย่างถ้าพูดถึง DKR มันก็คนละเรื่องใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องเป็นเรื่องอนาคตแต่ณเวลาเนี้ยนับจากที่ผมพูดเนี่ยวันเดี๋ยว Boxing Day แมนยูก็จะลงสนามก็รอดูว่าอโมริม จะเริ่มแก้ปัญหาเกมรับพลาดยาก พลาดให้มันยากนะครับ <laughs> ยิ่งว่าไม่พลาดในยิ่งดีอย่าเสียง่ายนะ ป้องกันยังไงวิธีการก็สนามซ้อมคุณก็ติวเข้มกันในทุกรูปแบบ การเดินเกมรุกต้องกดดันคู่แข่ง นะครับถ้า press ไม่ได้ก็อย่าไป press แดนบนถูกไหม มาลงมาแดน2ก็พออะไรแบบเนี้ยแล้วแต่เขาออกแบบนะรอดูแล้วกันนี่คือสิ่งที่ผมสรุปเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาของรูเบนอโมริมระยะสั้นเพื่อจะดึงแมนยูกลับออกมา แน่นอนต้องผลการแข่งขันต้องได้นะครับ เรื่องของแรชฟอร์ดต้องแก้ปัญหาเลยผมว่าเขายังมีคุณภาพอยู่ยังมีประโยชน์แต่การที่จะไปตัดออกไปเลยเนี่ยไม่ให้เล่นเลยเนี่ยมันจะเป็นระเบิดเวลายิ่งถ้าวันมกราขายไม่ได้ทำไงอ่ะ ปัญหาเป็นไงหรือปล่อยยืมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะค่าจ้างเขาก็แพงใช่ไหม แล้วก็เรื่อง การป้องกัน defense เนี่ยสำคัญ การป้องกันลูกนิ่งการป้องกัน ลูกโจมตีของคู่แข่งอะไรก็แล้วแต่นะต้องเอาให้อยู่ต้อง clean sheet โดยด่วน นะแล้ว clean sheet โดยด่วนแล้วข้างหน้านะครับการโจมตี ต้องเพิ่มสิ่งที่มันกดดัน แล้วก็ทำให้มันได้เฉียวไปเฉียวมาไม่เอา มันก็เป็นปัญหาที่ทุกคนก็เห็นกันนะแต่สิ่งที่นอกเหนือจากนี้ผมเมื่อกี้ลืมพูดไปก็คือว่าแน่นอนคุณต้องมีโครงสร้างทีม ที่ชัดเจน 9-10 คนขาประจำก่อน นะครับแล้วระบบคุณเล่นระบบนี้แหละ ผมว่ามันก็น่าจะไปได้ดีนะเดี๋ยวรอดูก็แล้วกันรอดูการแก้ปัญหาของอโมริมนี่เป็นข้อเสนอแนะของผมนะครับจากการที่อ่านแล้วก็ติดตามดูอ่านหลายๆสื่อแล้วก็ติดตามดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมก็บอกเลยว่าดูแมนยูเนี่ย ก็น่าจะเท่าๆกับที่ดูลิเวอร์พูลเท่าๆกับที่ดูเชลซีอาร์เซนอลอะไรผมดูทุกทีมทีมใหญ่แมนซิตี้ด้วยกับ 4-5 ทีมประมาณนี้นะครับ สุขสันต์วันคริสต์มาส พรุ่งนี้Boxing Day บอลเตะ ก็อาจจะ มีวิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็มีข่าวนะครับมันก็ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะครับก่อนที่จะแข่งขันนัดสำคัญก็คือ Boxing Day นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ